ไซต์งานที่กำลังก่อสร้างอยู่อะ
โอ้ยเห็นใจเนาะ
ถ้าเป็นบางที่เขาปิดไปเลยนะเขาไม่
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ให้คนผ่านไปผ่านมานะเพราะว่ามันถือว่าเป็นจุดที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ไม่แต่มันก็ไม่มีทางเลือกพี่บอลไม่งั้นน่ะมันก็จะไกลมากเลยไง
มันจะไม่มีถนนข้ามเลยใช่ไหมไม่มีจุดข้าม
ใช่
ก็เลยต้องยอมเสี่ยง
คืออันนี้ต้องทำยังไง
ไม่ใช่ คุณควรจะสร้างสะพานรอไว้ก่อนคุณรู้จะมีโครงการนี้คุณสร้างสะพานรอเอาไว้ล่วงหน้าแล้วรื้อไอ้นี้ทิ้งไป
โอ้ยกว่าจะขุดกว่าจะตั้งตอม่อใช้เวลาเป็นปีพี่กิ้งเอาก่อนหน้านั้นทำอะไรกันอยู่
ค่ะ
คือมันสะท้อนให้เห็นว่าเวลาทำงานน่ะหนึ่งก็คือไม่ได้ประสานกันเข้าใจว่ามันคนละเป็นหน่วยงานกันสองก็คือไม่วางแผนไง
ฮะ
เขาไม่คุยกันเหรอ
หรือสาม วางแผนแต่มันไม่รัดกุมมากพอแล้วสุดท้ายประชาชนก็ต้องชีวิตมาเสี่ยงกันเองแบบนี้
ครับ
เรียกร้องจากใครได้อะไม่มีใครลาออกหรอกค่ะเรื่องแบบเนี้ยกอดเก้าอี้กันไว้ให้แน่นแต่ว่าอย่าลืมดูแลความปลอดภัยของชาวบ้านด้วยนะคะเห็นแล้วก็ได้แต่เห็นใจนะคือถ้าเป็นบ้านเราอะ เราย้ายบ้านหนีได้ปะล่ะ
ไม่ได้อะ
ยากไง
มีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเข้าใจพ่อแม่พี่น้องคืออยู่ตรงจุดเนี้ยก็ปกติข้ามกันทุกวันก็เดินตรงนี้ได้อ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ่ะจากเรื่องของพระรามสยองเดี๋ยวพามาดูอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็สยองไม่แพ้กันอาจจะไม่ได้ใช้บริการนานแล้วนะพวกเราอ่ะขึ้นรถเมล์
อะไรฮะ เออนะ
สักพักแล้ว
อาจจะไม่ค่อยได้ขึ้นนะเพราะว่าเวลางานของเรารถเมล์หมดแล้วไง
เออ
ครับ
เข้างานมาไม่มีรถเมล์ก็เลยจำเป็นต้องหารถกันมาเองนะคุณผู้ชมแต่ว่าคนที่เขาใช้บริการขนส่งสาธารณะยังมีอีกเยอะนะคะมีอีกมากเลยหนึ่งเลยคือรถเมล์น่ะประหยัดด้วยสองเลยคือเอามาตามทางเราก็ได้ใช้บริการกันไปช่วยลดมลภาวะอะไรก็ว่ากันแต่ว่าครั้งนี้รถเมล์ช่วยรอหน่อยได้ไหมล่ะช่วยรอให้คนน่ะขึ้นรถให้หมดก่อนอย่างปลอดภัยได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ไปที่นั่งตัวเองก็ยังออกจากรถไม่เอาจากป้ายไม่ได้เช่นเดียวกัน
อันนี้คือมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานในฝันที่ไม่กล้าฝันค่ะ
แต่อย่างน้อยประตูมันต้องปิดไงพี่กิ้งอันนี้คือประตูยังไม่ทันจะปิดเลย
อันนี้ ยังไม่ได้พี่บอลอย่าว่าประตูปิดเลย
มันไม่เคยปิด
ยังไม่ทันขึ้นเลยขายังไม่ทันก้าวเลยอะรถเมล์ไปแล้วอะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ขนส่งคะวันนี้วันจันทร์เปิดให้บริการแล้วท่านผอ.ผู้อำนวยการอธิบดีตำแหน่งท่านมีอะไรบ้างดิฉันไม่ทราบนะคะแต่รู้ว่าท่านทำงานเร็วค่ะหรือว่าถ้าลูกน้องท่านดูอยู่ก่อนแล้วเตรียมเรื่องให้กับทางหัวหน้าท่านได้รับทราบเลยนะคะว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นมีคนชี้เป้าว่ารถคันนี้เป็นมินิบัสเถื่อนท่านรออะไรคะวันนี้วันจันทร์จัดการเลยค่ะ ช่วยหน่อยเถอะ
พี่กิ้งรู้ไหมพอบอกว่าเถื่อนปุ๊บเนี่ยมันตกใจหลายตลบนะคือเถื่อนหนึ่งคือมาวิ่งแบบไม่มีใบอนุญาตสองคือมันต้องวิ่งนานขนาดไหนอะเขาถึงซื้อโฆษณามาแปะที่ตัวรถได้อะ
อืม
เห็นปะมันไม่ใช่แบบรถที่เอามาใช้ชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ
มันคือรถที่วิ่งอยู่เนี่ยไปไปกลับเส้นทางเนี้ย
ฮะ
จนมีลูกค้าเข้ามาซื้อโฆษณาแปะตัวรถได้
โอ้ยสงสารนะ
เหนื่อยนะ
คือบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยอุ้ยไม่ใช่ขอพูดใหม่ขออภัยตบปากแป๊ะ
บางประเทศบางประเทศ
บางประเทศมันจะได้พูดได้เต็มปากเต็มคำหน่อยบางประเทศนะโอ้โหมีป้ายเก้าอี้นี้สำหรับผู้พิการนะสำหรับพระสำหรับอะไรนี่จ้ะผู้พิการยังไม่ทันได้ขึ้นเลยจ้าเขาจะไปได้นั่งได้ยังไงอ่ะคือตัวบทกฎหมายที่บัญญัติเอาไว้มันสวยหรูแต่บังคับใช้จริง
ครับ
คนละเรื่องเลยค่ะถามว่าผู้พิการถ้าเกิดว่าเขามีเงินมีรวยขนาดมีคนขับรถมีรถนั่งหรูๆเขาจะมาอยากนั่งเหรอคะรถเมล์
ครับ
สวัสดิการในการดูแลคนพิการเป็นยังไงอย่าให้ได้ฟาดเลยค่ะ
ครับอ่ะไม่ได้ชี้ช่องนะสำหรับผู้ที่เสียหายจากเหตุการณ์นี้คู่นั้นนะที่บาดเจ็บฟ้องนะครับ
ฮะ
ฟ้องได้เลยยิ่งถ้าเถื่อนเนี่ยฟ้องทั้งผู้ให้บริการรถเมล์คันนี้แล้วก็ฟ้องไปถึงหน่วยงานของรัฐที่กำกับดูแลด้วย
เอางี้ไหม
ใช่
ฟ้องได้หมดเลย
ร่วมด้วยช่วยสู้เรามีพื้นที่รออยู่ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นเราช่วยทุกคนน่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีใครช่วยคุณติดต่อเรามานะคะ
อันนี้แจ้งให้ท่านรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะฟ้องยังไงมั่นใจชนะแน่นอนสำหรับเหตุการณ์นี้หลัก
ครับ
ค่ะ
ฐานชัดเจนนะครับอ่ะขยับไปดูในพื้นที่จังหวัดแพร่เลยหนุ่มคนนี้ร่อนหาแร่ในลำน้ำยมอันนี้เป็นอาชีพของคนในท้องถิ่นเขาเนาะปรากฏร่อนไปร่อนมาโอ้โหนึกว่าท้องจะอิ่มเจอ MK
เอาสุกี้
ไม่ใช่ MK2 พี่ต้น MK2 นี่คือลูกระเบิดแล้วเจอเสร็จปุ๊บอ้าวอยู่ตรงหน้าแล้วทำยังไงล่ะจัดการเองไม่ได้นะครับรอบนี้ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเข้าเก็บกู้โดยด่วนเลยครับ
ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่จะกักตัวเพื่อนคนนี้เอาไว้
ครับ
ปล่อยเขากลับบ้านไปนอนก่อน
ก็เข้าใจได้
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นค่ะ
ครับ
ก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมนะ
โหดจริง
อีกหลายจุดยังมีพิรุธอยู่เลยอ้าวขยับไปดูในพื้นที่ของพัทยาชลบุรีกันหน่อยนะครับแม้ช่วงนี้นักท่องเที่ยวจีนพอซาไปมีประเทศใหม่พุ่งขึ้นมาเป็นดาวหางเลยฮะ
ก็มันซัมเมอร์แล้วอะพี่บอล
จำได้ไหมชาติไหนที่ไปยึดหาดพัทยามาแล้วไม่นอนโรงแรมไปปูเสื่ออยู่ริมชายหาด
อินเตอร์เดีย
อินเดีย
แล้วเขามากันเยอะด้วยรอบนี้พัทยาเขาก็จัดชุดใหญ่เอาใจนักท่องเที่ยวอินเดียนะครับจัดเทศกาลโฮลี่เป็นเทศกาลใหญ่ของชาวฮินดูในอินเดียแล้วก็ฮินดูทั่วโลกเลยเป็นเทศกาลสาดสีเหมือนกับสงกรานต์บ้านเราแต่เปลี่ยนจากน้ำเป็นสีพอสาดสีเสร็จปุ๊บตีกันครับตีกันวุ่นวายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยพยายามจะจับแยกแต่เหมือนกับไม่กลัวพากันไปตีกันยกสองจนสุดท้ายตำรวจบอกว่าไม่ไหวแล้วงั้นจับเข้าคุกเลยแล้วกันครับ
ค่ะ
จะรอด
จริงๆทุกเคสอะไม่รอดหรอกนะ
ไม่เคยดูข่าวดิ ไม่เคย
โอ้มีแต่ว่าจับได้แล้วเป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
แต่พูดถึงออโรราก็สงสารเขานะ
ทำไมนะฮะ
เหมือนเขามีแรงดึงดูดอ่ะ
ก็เขามีออร่า
ประจำเลยนะ
ชื่อร้าน
<laughs>
ไม่ได้
เขาอะ
เขาโดนประจำเลย
มาเพราะโชคช่วย
โอ้แต่ว่าแสดงว่าร้านเขาเนี่ยโอ้คนเข้าเยอะจริงค่ะ
ฮะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวช่วงหน้าหนูเป็นสาวแล้วค่ะอัลบั้มใหม่อีซอบอกไว้อีซอบอกว่ามีคนเปิดอัลบั้มใหม่หนูเป็นสาวแล้ว comeback มาเรียบร้อยสำหรับเด็กชื่อ
แก้ว
ดีเซเว่น
ดีเข้มโดน
จนหยดสุดท้าย
อร่อย ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวีย Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่นีเวีย Super C Plus Nivea is for skin
ครั้งแรกของ Lotus Rollback อาหารสดในราคาขายส่งตั้งแต่ขีดแรก ทั้งเนื้อหมู เนื้อไก่ ผักสดก็ราคาขายส่งถึง 2 เมษายนนี้ที่โลตัสสาขาใหญ่เท่านั้น
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีก10 เทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วย 7 คุณสมบัติจากกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ
ความสมบูรณ์แบบแบบญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่ดีไซน์ แต่ยังใส่ใจในทุก detail โตชิบะ Japan Origin Craft ที่ดีไซน์ ใส่ใจทุก detail
ลุยเพื่อครอบครัว คนโอทีลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่ 10 บาท
ใหม่กล่อง True ID TV Gen 3 ของมันต้องมี กล่องที่ให้คุณออกกำลังกายกับ AI Fitness และ AI Game พร้อมความบันเทิงครบครัน รับฟรีเพียงสมัครเน็ตบ้าน True สมัครเลยถึง 31 ธันวาคมนี้
ลุยเพื่อครอบครัว คนโอทีลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่ 10 บาท
งานแฟร์เพื่อการแต่งบ้าน Furniture Fair at Impact 15-23 มีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี Furniture Fair งานเดียวที่ไม่ทำให้คุณผิดหวัง
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อย ที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายทาแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดี แป้งโยคีในรัศมีวงกลม
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
LG Dual Cool AI Air ด้วยระบบ AI อัจฉริยะ เย็นเร็ว ปรับลมเย็นแบบรู้ใจได้ไกลทั่วห้อง ช่วยควบคุมอุณหภูมิอย่างลงตัว LG Dual Cool AI Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วย 7 คุณสมบัติจากกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ แดงทุกเส้นเลยอ่ะ
อาจจะทัน ลองทางนี้
Let's go. ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
ชิลลี่แจกใหญ่ว่าเวเฟอร์ทองคำหนัก 10 บาท และจี้ทองคำหนัก 2 สลึง เพียงส่งใบเสร็จหรือส่งซองเปล่า ถึง 16 เมษายนนี้
ภาคกลางกระแสความเย็นคงที่
ทั้งคน ทั้งน้อง ทั้งวัน
Mitsubishi Heavy Duty ประหยัดไฟเบอร์ 5 พร้อมไปปรับให้มีแต่ความสุขในอากาศ Mitsubishi Heavy Duty
SC Johnson.
ผิวดูฉ่ำเด้งด้วยแรงบันดาลใจจากคลินิก ใหม่ L'Oreal Paris Hya Feeling Water Cream ด้วยไฮยาลูรอนและเซรามายเนื้อครีม water บางเบา ช่วยลดเลือนริ้วรอยทั่วใบหน้า ผิวดูฉ่ำเด้งขึ้น 3 เท่า Hya Feeling Water Cream ใหม่แบบซองลองเลยจาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ CP Extra ผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัสศูนย์รวมอาหารและสินค้าคุณภาพ แรงเจอร์แรงใจของผู้ใช้แรงนาน สูตรใหม่ผสมแอลอาร์จินีน 10 บาท อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน
7:47 นาทีอัลบั้มนี้น่าจะออกตอนที่พี่ต้นเนี่ยเป็นวัยรุ่นเนาะ
ทำไมอะ
หนูเป็นสาวแล้ว
เดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นอัลบั้มพี่ยุ้ยเหรอหรือใครใช่ป่ะหนูเป็นสาวแล้วค่ะ
ของพี่ยุ้ยญาติเยอะใช่ไหม ฮะไม่น้องยังไม่เกิด <laughs> อัลบั้มนี้น้องยังไม่เกิดนะแต่ว่าอัลบั้มนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมหนูเป็นสาวแล้วใครเคยเห็นเนี่ยบอกว่าจำได้ทันทีเป็นเพลงของพี่ยุ้ยแต่ว่ารอบนี้ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งกับคำว่าหนูเป็นสาวแล้วเพราะมันดันมีคลิปที่ทำให้โลกโซเชียลเนี่ยฮือฮายกใหม่นะฮะหลังจากที่น้องเชื่อมจิตห่างหายจากโลกโซเชียลไปพักหนึ่งล่าสุดปรากฏตัวในคลิปนะครับใส่ชุดเหมือนชุดน้องผู้หญิงเป็นผ้าถุงยาวๆนะกรุยกรายเครื่อง
ครับ
ฟินาเล่เลยเหรอ
ประดับสีทองเดินมานะครับระหว่างทางก็มีบรรดาสาวกนะใส่เสื้อสีชมพูนะ คอยต้อนรับอยู่สองฝั่ง
อันนี้ปูพรมแดงด้วย
แล้วก็ลงไปกราบกราบกราบตามจิตศรัทธาอันนี้เราไม่ก้าวล่วงอยู่แล้วจะเชื่อแบบไหนก็เชื่อไปแต่ว่าหลายคนเนี่ยเข้าไปดูลุคใหม่ของน้องเชื่อมจิตว่า
ค่ะ
เข้ากับอัลบั้มของพี่ยุ้ยญาติเยอะว่าหนูเป็นสาวแล้วเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะครับแต่จากจะพาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนรถมอเตอร์ไซค์เวลาขี่กันไปซ้อนสองเนี่ยก็ถือว่า ปกตินะแต่ควรจะใส่หมวกกันน็อกทั้ง2คนด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าครั้งนี้ซ้อน3ซ้อนมา3คนอัดมากันแน่นเลยแต่ปรากฏออกจากถนนใหญ่ไปปุ๊บไปตัดหน้ารถฟอร์จูเนอร์แล้วเขาเบรกไม่ทันชนเข้าไปเต็มๆ3คนร่างกระเด็นเสียชีวิตทันทีคาที่2รายครับ
บนท้องถนนนะคะคุณผู้ชมทุกอย่างปลอดภัยหมดเลยมาเลนถูกต้องความเร็วไม่เกินกำหนดแต่อากาศมันร้อนนะโอ้โหแล้วช่วงนี้ตอนกลางวันนะ
จัด
ขนาดว่าเรานั่งอยู่ในรถที่มีแอร์แขนบางทีโผล่ออกไปเนี่ย
โอ้โห
แดดเลียยังรู้สึกได้เลยอะ
ใต้วงแขนนี่เปียกเลยนะ
โอ้ว่ามันร้อนมากจริงๆคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นไปได้มากๆเลยนะคะว่าการขี่รถมอเตอร์ไซค์กลางแจ้งอาจจะนำมาซึ่งการวูบเป็นลมได้แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ